ค่ะสวัสดีสมาชิกเช้าวันที่เจ็ดนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้ว ให้กดตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขกันต่อไปนะ ถ้าใครสนใจเข้าห้อง VIP ทักมาได้เลยนะ ตามนี้เลยนะ จะมีกฎกติกาในการเข้านิดๆหน่อยๆนะคะ หุ้นรอบเช้านิเคอินะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหนึ่งลูดสี่นะคะ สี่เจ็ดหกเจ็ดสิบห้านะคะ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหกสี่ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะ ต่อมาเป็นจีนเช้านะคะ วันที่วันที่เจ็ดนะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสามลูดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สามแปดนะคะ ศูนย์สามแปด เจ็ดศูนย์เก้า วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดนะ ต่อมาฮั่งเส็งเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งศูนย์ลูดสี่จับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่าง สี่เจ็ด หกเจ็ด ศูนย์ห้า นะคะ เจ็ดศูนย์ห้า หกเจ็ดสี่ นะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะ สมาชิกท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาแล้วให้กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเข้าห้อง VIP นะคะ ให้ทักมาที่นี่ได้เลยนะ จะมีกฎกติกานิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าอยากเข้าจริงๆก็ให้ทักมานะ และต้องยอมรับกฎกติกาในการเข้าห้องด้วยนะคะ ก็เช้านี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ